สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ซึ่งคลิปนี้ครับ พอดีว่ามันจะมีงานประกวดชวนชมออนไลน์นะครับ ในวันอาทิตย์นี้นะฮะ ซึ่งจัดโดยพี่เล่ อาราเล่นะครับ พี่ใหญ่แห่งวงการอีกท่านหนึ่งของวงการชวนชมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็อยากจะมาทำคลิปมานำเสนอให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าตั้งแต่ ต้องทำยังไง หรือแม้กระทั่งว่ากติกาที่เขาตั้งไว้กติกามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆโอเคครับแล้วซึ่งวันนี้ผมก็จะมีตัวอย่างก็คือต้นนี้เลยนะครับเพื่อนๆเอามาทำให้เพื่อนๆดูครับ ซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับ กติกานะครับ รอบนี้ในการประกวดชวนชมออนไลน์นะครับ ซึ่งเขาตั้งไว้เลยครับ มันจะไม่เหมือนการประกวดชวนชมทั่วๆไปนะครับซึ่งการประกวดชวนชมทั่วๆไปก็คือหลักๆแน่ๆมันก็ต้องไปตามงานใช่ไหมฮะแล้วก็มีการประกวดชวนชม แล้วก็มีท่านคณะกรรมการแบบเขาเรียกว่าอะไรจะเดินดูไม้แล้วก็มาร่วมประกาศร่วมตัดสินกันนะครับ เพียงแต่ว่ารอบนี้ ช่วงนี้มันก็ยังอยู่ในช่วงของโควิด -19 นะครับ ตอนนี้ กรรมการเขาก็เลยแบบ คณะผู้จัดเนี่ยเขาก็เลยเหมือนแบบตั้งกติกามาว่าแบบ ต้นไม้รอบนี้ที่จะประกวดกัน มันจะต้องเป็นยังไงบ้างนะผมเกริ่นก่อนหน้านี้นิดนึงครับ ซึ่งรอบนี้จะมีประกวด2รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็คืออาราบิคัมแต่ไม่จำกัดขนาดนะครับ2โซโคทานัมนะครับไทโซโคนะครับ ก็ไม่จะจำกัดขนาดเหมือนกันนะครับ และวิธีประกวดของรอบนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆครับ เหมือนก็ต้องมีการลงทะเบียนกันเหมือนกันนะครับก็ไปลงทะเบียนในออนไลน์นะครับ ว่าคนไหนสนใจที่จะประกวดนะครับ ก็ไปลงทะเบียนนะครับว่าสนใจประกวดนะครับ แล้วทางผู้จัดเนี่ยเขาก็จะส่งหมายเลขมาให้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งหมายเลขที่ผมได้ก็คือ163นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจหรือเข้าไปให้กำลังใจผมได้ที่ Facebook นะครับ ของสวนชวนชมอาราเล่นะครับ หมายเลข163นะครับของผม เพียงแต่ว่า วิธีการส่งไม้ไปประกวด เลขเขาก็จะ ส่งเขาเรียกว่าส่งลิงก์มาทีหลังอีกทีนึงครับ ซึ่งไม่เป็นไรครับ ซึ่งพอผมได้ลิงก์มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแปะใต้ YouTube ของผมนะครับ ตรงคอมเมนต์นะครับ ว่า ลิงก์เนี่ยเขาไปประกวดที่ไหนแล้วส่งไปประกวดกันยังไงนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนสนใจได้เข้าไปดูครับ ผมว่ารายการนี้ไม้สวยๆแน่นอนครับ ซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมบอกครับของผมเนี่ยได้เป็นหมายเลข163ครับซึ่งผมเข้าไปดูตอนนี้ก็น่าประมาณ200กว่าต้นแล้วนะครับ รายการนี้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวกลับเข้ามาสู่เรื่องของเราเลยครับ ก็คือต้นไม้ที่จะต้องใช้ประกวดนะครับ ซึ่งแน่ๆครับกติกาของเขาที่เขากำหนดไว้ก็คือ ต้นไม้ต้นที่จะใช้ประกวดเนี่ยครับอันดับแรกเลยก็คือเราต้องทำการถอน พอถอนเสร็จเราต้องทำไงครับเพื่อนๆก็ต้องตัดใบ พอตัดใบเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาทำการแต่งรากคัดรากนะครับ ให้สวยพูดง่ายทำให้มันสวยที่สุดนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ต้องอุ้มต้นไม้นะครับ เราก็ยกขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปหนึ่งรูป ซึ่งเนี่ยกติกาก็จะเป็นประมาณเท่านี้ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เข้าไปร่วมสนุกได้นะครับ เพราะผมจริงๆคลิปนี้ผมอยากจะทำให้มันเร็วๆจริงแล้วผมเพิ่งทราบมาแล้วพอดีช่วงนี้ผมยุ่งๆนะครับพอดีวันนี้ผมมีโอกาสได้ทำก็เลยอยากจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจได้เข้าไปทำหรือเข้าไปดูหรือแม้กระทั่งเข้าไปร่วมประกวดได้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมก็จะส่งลิงก์แปะลิงก์ไปให้ใต้คอมเมนต์ของผมนะครับ ว่าเขาประกวดอะไรกันยังไง ซึ่งวิธีการติดตามผมเพื่อนๆทำได้ไงครับก็กด subscribe ผมนี่แหละครับจะได้รู้ว่ารู้ความเคลื่อนไหวว่าเขาประกวดกันถึงไหนแล้ว หรือแม้กระทั่งว่าการทำต้นไม้หรือว่าการส่งต้นไม้ หรือแม้กระทั่งว่าการไปร่วมสนุกเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ซึ่งวันนี้แล้วเดี๋ยววันนี้ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมทำอะไรยังไงบ้างครับ ซึ่งอันดับแรกก็ผมจะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดใบครับ พอตัดใบเสร็จปุ๊บเราก็ถอนตัวนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ล้างรากแล้วก็มาแต่งรากนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำขั้นตอนพวกนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะมีการถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมถ่ายรูปประมาณแบบไหนนะครับ เพื่อจะส่งรูปไปประกวดนะครับเพื่อนๆโอเคครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมก็ต้องตัดใบก่อนเลยนะครับ เนี่ย พอดีไอ้ต้นเนี้ยครับ ผมว่ามันได้เวลาเลยทำไมผมถึงต้องเลือกต้นนี้รู้ไหมฮะเพราะว่าไอ้ต้นเนี้ยผมปลูกมันมานานละต้นนี้น่าจะลงดินไปประมาณสัก 4-5 เดือนละ แล้วช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงหน้าฝนครับ ผมว่าต้นเนี้ย มันโดนฝนหนักมากแล้วผมว่าแล้วดูใบเนี่ยผมว่าใบมันก็เริ่มหมดสภาพเนี่ยเราก็สังเกตได้แล้วเนี่ยใบมันเริ่มแบบใบเหลืองใบร่วงแล้วครับเนี่ยใบมันแบบใบมันไม่สมบูรณ์แล้วครับ เพราะผมว่าอาหารในดินเนี่ย มันก็น่าจะหมดแล้วนะครับเนี่ยผมก็เลยว่าเงี้ยได้โอกาสพอดีเลยครับร่วมสนุกกับเพื่อนๆไปด้วยแล้วครับตอนนี้ ดินนี้ผมว่า ผมเคยได้ยินมือใหม่หลายๆท่านสอบถามครับดินเมื่อไรควรจะเปลี่ยนครับผมว่าแบบ3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือนนี้ก็เปลี่ยนได้แล้วครับ พูดง่ายขยันเมื่อไรก็เปลี่ยนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมาตัดใบทำให้เพื่อนๆดูครับ ว่ารายการนี้เราซึ่งมีทั้งมืออาชีพทั้งมือสมัครเล่นเยอะมากเลยครับ ที่มาลงทะเบียนกันครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างที่ผมชอบพูดเกริ่นๆก่อนหน้านี้ครับเวลาผมไปประกวดไม้ผมไม่ค่อยได้ระหว่างรางวัลนะครับเพียงว่าผมอยากไปร่วมสนุกครับ ร่วมสนุกกับเพื่อนๆในวงการชวนชมด้วยกันนี่แหละครับ ว่าแค่นี้มันก็ ผมก็มีความสุขแล้วครับ แค่ได้ร่วมสนุกก็พอแล้วครับ แต่อย่างที่ผมเคยเกริ่นก่อนหน้านี้ครับที่ผมเคยทำไปคลิปหนึ่งเรื่องการทำไม้ประกวดนะครับ ว่าการเวลาที่เราทำไม้ประกวดนี่ครับเราจะได้เห็นของจริงว่าเขาทำไม้กันเป็นประมาณแบบไหนครับซึ่งอย่างที่ผมบอกครับ พวกมืออาชีพก็ทำไม้สวยมากครับอย่างที่ผมแบบเขาเรียกว่าอะไรเวลาเราเห็นพวกไม้ประกวดพวกนี้มันจะทำให้เรามีไฟในการทำต้นไม้นะครับ สมัยก่อนผมจำได้เลยครับตอนผมหัดเล่นชวนชมใหม่ๆไปที่งานประกวดที่ผมตื่นตาตื่นใจมากครับ คือแบบโห ทำกันได้ยังไงแต่ละต้นนี่แบบสุดๆทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็นั่นแหละครับแล้วเราก็เอามาปรับมาใช้กับของเราครับว่าเราจะทำไม้ยังไงให้มันสวยนะ เดี๋ยวรอบนี้ถ้าผมตัดไปเสร็จต่อไปเดี๋ยวผมก็จะไปทำการถอนแล้วก็ล้างรากให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็จะมาขัดรากครับ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาคัดรากกันครับ อุปกรณ์ก็นี่เลยครับมีดครับมีดคมๆ รากฝอยเนี่ยออกไปก่อนนะครับลำดับแรกครับ จะได้เห็นรากโครงสร้างหลักๆนะครับ รากฝอยเอาออกไปเลย ผมว่าช่วงเนี้ย วงการชวนชมเริ่มกลับมาคึกคักแล้วครับ ที่ผมเห็นนะครับ เริ่มจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร ผู้จัดหลายคนแล้วนะครับ เริ่มแบบ เริ่มหรือแม้กระทั่งว่าอย่างเช่นของพี่สมศักดิ์ผมก็เห็นนะครับเราก็เริ่มมาถามเพื่อนๆในกลุ่มนะครับว่าแบบ เพื่อนๆถ้าแบบอยากจะกลับมาประกวดแบบปกติแล้วเนี่ยพร้อมกันช่วงไหนอะไรเงี้ยครับ แต่ช่วงนี้ครับแต่ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงประกวดออนไลน์อยู่นะครับ ก็เนี่ยล่าสุดก็มีเนี่ยครับพี่เล่เนี่ยครับ ชวนชมออนไลน์ประกวดชวนชมออนไลน์ ดีครับวงการชวนชมจะได้คึกคื้น หลังจากที่เงียบเหงาซบเซามาตั้งนาน ทีนี้ผมเห็นหลายท่านก็ไปเล่นไม้ด่างกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับก็นั่นแหละครับแล้วแต่คนเขาชอบกันครับ ผมเคยคิดนะครับ หรือผมเคยพูดนะครับถ้าผมไม่เล่นชวนชมผมก็คงไม่เล่นต้นไม้อะไรครับ ชวนชมนี้มันเป็นต้นไม้ประเภทแรกเลยที่ผมแบบหัดมาเลี้ยงแบบจริงๆจังๆแล้วก็ศึกษา ก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยได้ปลูกต้นไม้ครับผมทำแต่งานทำงานออฟฟิศ เอารากไฟฝอยออกไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูก้ามเขาดิครับโอ้โหก้ามใหญ่มาก แล้วนี่ครับวิธีทำไม้ของผมนะครับเนี่ยจริงๆไม้ต้นนี้กิ่งเขาเยอะมากนะเพื่อนๆสังเกตไหมเนี่ยผมตัดออกไปเยอะเหมือนกันนะครับก็เห็นรอยนะเนี่ย แค่จะวางโครงสร้างกิ่งมันหลักๆเห็นไหมที่ผมบอกครับไม้มันยิ่งโตอ่ะกิ่งไม่ต้องเยอะครับแต่ว่าวันหนึ่งอ่ะกิ่งมันแตกแบบแตกเยอะครับเนี่ยกิ่งแตกเพียบเลยแต่อย่างที่ผมบอกเห็นไหมกิ่งแดงก็ชัดเจนเนี่ย step 2 step 2ก็มี 5-6 กิ่ง step 3รากรอบข้างนอกเนี่ยครับ ว่าเนี่ยวางโครงสร้างแค่นี้พอครับแค่นี้ไม้มันก็สวยอยู่เราตลอดไปครับเนี่ย เพียงแต่ว่าถึงเวลาเราก็มาแต่งตัดแต่งกิ่งแต่งรากนะครับเมื่อถึงอายุของมันนะครับถึงมา คุณชมถ้าอยากให้มันสวยเนี่ยครับถึงเวลาก็ต้องตัดแต่งรากครับ พูดง่ายว่าคุมฟอร์มนั่นเองครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวผมคัดรากก่อน แต่ดูทรงแล้วต้นนี้ เป็นไงครับเพื่อนๆ กิ่งจะหักไหมเนี่ยโอ้หนักมากครับเนี่ยดูเลยครับ กิ่งซุดเลย โอ้ผมเสียวเลยนะ โอ้ย ใหญ่จริงครับต้นเนี้ย เนี่ยครับแล้ววิธีการคัดรากของผมนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนครับ step ที่1เห็นไหมเนี่ยแล้วพอเนี่ยพอราก step ที่2ครับผมก็เก็บไว้2เส้น ราก step 2ผมเก็บไว้2เส้นพอ step 3ผมก็เก็บไว้2เส้นพูดง่ายว่า1แตก2 1แตก2ที่เขาชอบพูดกันนะครับเห็นไหมผมว่ามันก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นที่ชัดเจนนะ1แตก2พอนี้ออกมา1ก็เป็นแตก2นี้ออกมา1นี่ก็แตก2เห็นไหมทุกเส้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยการทำรากของผมครับ โอเคครับเพื่อนๆรวมๆก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับ การคัดรากของผม ซึ่งอันนี้ผมมองว่าแบบเขาเรียกว่าอะไร ผมว่ารากฝอยมันยังเหลือยังอีกหน่อยครับผมอาจจะต้องเอารากฝอยออกอีกนิดนึงนะครับ ไอ้ต้นเนี้ยผมอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเก็บเฉพาะเส้นรากหลักๆไว้นะครับ เพราะว่าคอนเซ็ปต์การประกวดของงานนี้ครับคือการถ่ายรูปโชว์นะครับเพราะผมมองว่าถ้าแบบรากฝอยมันยังมีอยู่เยอะเนี่ย มันถ่ายออกมามันจะดูทำให้ดูแน่นๆครับมันดูไม่โล่งครับ มันทำให้แบบไม่สบายสายตานะครับเพื่อนๆต้องขออนุญาตเรื่องมากนิดนึงนะครับเพื่อที่ให้งานมันออกมาดีที่สุดนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวอาจจะต้องทำการคัดรากออกอีกนิดนึง ตอนนี้ผมมีเทคนิคนิดนึงมาให้เพื่อนดูนะครับเนี่ย ผมก็จะใช้นะครับโฟมนะครับหรือพวกฟองน้ำเนี่ยครับมาแหย่ตามช่องไฟพวกนี้ครับเหมือนประมาณนั้นนะครับเพื่อให้ช่องไฟเนี่ยมันออกมาให้มันดีที่สุดนะครับ ว่างานนี้ผมเพื่อให้มันทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนกิ่งนี้ผมเดี๋ยวผมดูก่อนครับ ว่าผมจะทำยังไงกับมันอาจจะตัดทดเลยหรือว่าอาจจะเข้าลวดนะครับ แต่อย่างที่บอกครับไองานนี้มันเป็นงานประกวดนะครับผมก็อยากจะทำของผมให้มันออกมาดีที่สุดนะครับแต่สุดท้ายเดี๋ยวผมดูที่เวลาของผมอีกนะครับ ว่ามันจะพอไหมนะครับเพราะผมเดี๋ยวผมต้องไปตัดเป็นวิดีโอด้วย แล้วผมก็ยังต้องมีงานประจำที่ทำอีกครับ สุดท้ายผมก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ โอเคครับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยถ้าผมทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีแนบรูปให้ผมในคลิปวิดีโอด้วยนะครับว่าหลังจากที่ผมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมถ่ายไปโพสท่าแล้วถ่ายรูปเนี่ยว่ามันจะออกมาดูดีเป็นขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับแล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าสนใจคลิปเนี้ยมาดูใต้คอมเมนต์ข้างล่างผมนะครับเดี๋ยวผมจะมีแนบลิงก์ให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจเข้าไปดูหรือแม้กระทั่งว่าเพื่อนสนใจส่งไม้เข้าประกวดก็ได้นะครับมันมีกติกาอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพื่อที่ผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ต้นนี้ใหญ่มากครับเนี่ย ปวดหลังเลยครับเนี่ย